ทางนั้นก็ซ้ำอ้ายคน
พาแม่ไปหากองบุญพุ้น กวาดเฮือนอยู่พุ้น ยายนวล
คือจั่งเสื้อผ้าลาวอยู่พุ้น อยู่เฮือนพุ้น เฮือนแม่พุ้น
ตะลิตน คิดฮอด อยากมาแต่วานนี่ หันวิ่งเพิ่นว่า ก็ไปซั่นตั๊ว สิเป็นหยัง
ไปเด้อ ไปหาอาบน้ำ หาใส่ชุด
อยากมานอนอยู่กับกองบุญ แต่ว่าสิเมื่อยๆ วิ่ง
ๆ มันเมื่อย มันวิ่ง มันสิมาได้
กองบุญ กำลังเตรียมใส่บาตร ใส่บาตรพระเช้านี้ กองบุญบางส่วนก็ขนไปวัดละ
ข้อยเอาให้ครูบาสัน เจ้ายังกินนี่ล่ะ บัดยามเจ้าไปเอาบาตร เอาบาตรจะเอาไปนำ
มานอนบ่
สินอนอยู่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ ว่าสิพายกระเป๋าไปอาบน้ำเนี่ย เดี๋ยวได้ปัดขี้ดินซะก่อน
เอาบ่ต้อง
อาบน้ำ